ดีค่ะเรามาทําความรู้จักกับปรัชญาในสาขาสัจจานิยมวิทยานะคะหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิรันนิยมนะคะหรือว่านิรันดรน,นิยมนะคะสําหรับแนวความคิดความเชื่อในสาขาสัจจนิยมนี้นะคะก็จะมีความเชื่อที่ว่าหลักการของความรู้จะต้องมีลักษณะที่จีิรังยั่งยืนอย่างแท้จริงคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งเราควรอนุรักษ์และถ่ายทอดให้ใช้ได้ในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งแนวคิดนี้นะคะมาจากเซนต์โทมัสอควายนัสเป็นผู้ที่รเริ่มแนวคิดนี้ขึ้นมานะคะเซนต์โทมัสอควายนัสนี้เขามีความเชื่อว่าพลังแห่งเหตุผลของมนุษย์เมื่อผนวกกับแรงศรัทธานั้นก็คือเครื่องมือแห่งความรู้นะคะสัจจานิยมวิทยาก็เป็นปรัชญาการศึกษาที่ยึดแนวความเชื่อตามหลักปรัชญาสาคนสาขาเทวานิยมนะคะโดยมีความเชื่อที่ว่านักเรียนก็คือดวงวิญญาณส่วน ที่มีเหตุผลส่วนคือก็คือดวงวิญญาที่มีลักษณะของการเป็นผู้นำและนักวิชาการซึ่งแนวคิดนี้นะคะจะยึดถือครูเป็นศูนย์กลางทําจะมีข้อเสียในแง่ที่ว่าทําให้เด็กขาดความเป็นผู้นำนะคะค่ะสําหรับแนวแนวคิดอย่างของปรัชญาสัจตร,ตรวิทยาสจาจจะวิทยานิยมนะคะก็เชื่อว่า มนุษย์ทุกคนนั้นมีธรรมชาติเหมือนกันทุกคนดังนั้นการศึกษาก็ควรเป็นแบบเดียวกันหมดสําหรับทุกคนและเนื่องจากมนุษย์นั้นมีคุณสมบัติที่แตกตา่างจากสัตว์อื่นๆคือเป็นผู้ที่สามารถใช้เหตุผลดังนั้นการศึกษาก็ก็ควรเน้นการพัฒนาความมีเหตุผลคือพูดพูดง่ายๆว่าคือเน้นหลักการใช้เหตุผลนะคะส่วนการเรียนการสอนของปรัชญานี้นะคะก็จะจะเน้นวิชาทางด้าน วรรณคดีปรัชญาปลดศาดสตร์ตรกกศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาแล้วก็ดนตรีค่ะสำ,สำหรับข้อเสียของปรัชญานี้นะคะก็คือจะทำให้เด็กขาดความเป็นผู้นำไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเพราะว่าจะยึดถือครูเป็นศูนย์กลางทำให้เด็กขาดเป็นความเป็นผู้นำนะคะค่ะท่รองทั้งหมดนี้ก็คือแนวความคิดของวิชา ของปรัชญาสาขาสัจจานิยมทั้งหมดนะคะขอบคุณค่ะ